เดือนหกเจ็ดร้อยก็จะได้เข้ามาในโครงการนี้ในเดือนละสามพันบาท
ผู้สูงอายุก็ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับ
อ๋อได้ตั้งแต่เกิดจนผู้สูงอายุ
จนถึงผู้สูงอายุครับ
อ่าเอาข้อมูลจากไหนในการตัดสินว่าคนนั้นจะได้สามพันบาทหรือคนนี้จะได้สามพันบาทอะค่ะ
อ๋อรายได้ผู้มีรายได้น้อยเราจะเอาข้อมูลจากฐานข้อมูลของกรมพัฒนาชุมชน
อืม
จปท
อืม
ที่เขาออกสำรวจทุกหมู่บ้านทุกตำบล
อืม
นะฮะมันมีอยู่ที่ฐานข้อข้อมูลของกรมพัฒนาชุมชน
อืม
เราจะเอาฐานข้อมูลตัวนั้นน่ะเข้ามา
อืม
กำหนด อ่า ก็ขีดความเส้นความยากจน
อืม
ระดับเท่าไหร่ เท่าไหร่เรายังไม่ได้บอกว่าจ่าย คนระดับเดือนคนที่มีรายได้เท่าไหร่เรายังไม่กำหนด
อืม
แต่เราจะกำหนดฐานข้อมูลจากจปทครับ
อื
ครับทั่วไปเขาใช้มันมานานแล้วตัวนี้นะฮะ
ม อืมเอาใช้ฐานข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐที่เรามีอยู่เพื่อในการกำหนดว่าคนนี้ควรจะได้สามพันบาทหรือไม่
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าถ้าเด็กแรกเกิดเนี่ยเขากำหนดจากไหนจากพ่อแม่เหรอคะ
มัน เอ่อเด็กเด็กแรกเกิดเราไม่ได้ให้แรกเกิดนะเราให้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบที่จะเข้าโรงเรียนประถมศึกษา
อือฮะ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นะ เด็กจะได้มีเงินไป
โรงเรียน
เรียนไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือได้
อ๋อค่ะ
นะครับเด็กก็จะได้ตั้งใจเรียน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถออกมาเพื่อพัฒนาประเทศชาติได้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อทางนี้ก็คือตั้งแต่เจ็ดขวบ
ครับ
เพื่อจะได้จะได้สามพันบาทจนถึง
สามพันบาท
จนถึงจนถึงลมหายใจสุดท้ายว่างั้นเถอะ
ใช่ฮะถ้าว่าเขาเขาเคย
ลมหายใจ ถ้าเขาทำงานแล้วเงินเดือนสักแสนห้านี่ไม่จ่ายแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อที่เขามีรายได้เกินขีดความยากจนก็เขาก็ออกโครงการไปฮะ
อือหือ
เอาคนที่เขา มีรายได้ต่ำกว่าขีดความยากจนลงมา
แสดงว่าข้อมูลทุกอย่างต้องผูกมัดกันหมดกับเอ่อกับกับระบบนี้ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าไม่ผูกมัดกันก็เราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นจะมีฐานรายได้เข้ามา
ครับ ไม่คือ เราไปเอา ไปเอาฐานข้อมูลจากกรมพัฒนาชุมชน
อ่า
แต่ที่ว่าเราไม่ทำอย่างที่รัฐบาลปัจจุบันที่ทำมาคือไปให้เขา
อืม
สมัครมาทางแอปอะไรพวกนี้นะ
อืมอืมอืม
รัฐบาลไม่รู้ว่าคนนี้จนจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ผมเห็นตัวอย่างบางคนมีเงินฝากธนาคารเป็นล้านเนี่ยยังมาเอาบัตรคนจนอีก
<laughs>
มีหลักฐานด้วยฮะนะอ่า
อ่า ของท่านหัวหน้าได้ไหมคะ <laughs> ได้หกร้อยไหมคะ
เฮ้ยผม ผมได้หกร้อย
อ๋อ
แต่ผมก็สละสิทธิ์
สละสิทธิ์ใช่ไหมคะได้ค่ะนอกจากเรื่องนโยบายที่จะช่วยเหลือคนจนในคนละเอ่อสามพันบาทตั้งแต่อายุเจ็ดขวบจนถึงลมหายใจสุดท้ายและนโยบายที่สองที่หลักๆที่จะใช้ในการหาเสียงที่จะถึงนี้อะค่ะ
ครับ ครับ นโยบายหลักที่สองนี่คือ
อืม
เราจะเชิดชูพระพุทธศาสนา
ค่ะ
เป็นศาสนาประจำชาติ
อืมอืม
ทุกวันนี้ศาสนาเรานะผมไปลงพื้นที่นะ
ค่ะ
ไปทุกจังหวัด ไปถึงไปกราบถึงท่านเจ้าคุณ พระมหาเถระสมาคมต่างๆ
อืม
ก็ได้รับข้อมูลมาจากว่าทุกวันนี้ศาสนาพุทธเรา โดน ลุกลามเข้ามาแล้วฮะ
อือฮึ
ถ้าเราไม่แก้ เราไม่แก้เรื่อง ศาสนาเนี่ยนะความเหลื่อมล้ำด้านศาสนาไม่ว่าด้านงบประมาณด้านกฎหมายอะไรพวกนี้นะอีกหน่อยหนึ่งเราจะ
อือฮึ
มีสงครามระหว่างศาสนาเกิดขึ้นในประเทศไทย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ท่านลองดูนะฮะทุกวันนี้ก็มีอยู่แล้ว นะ ผมอยากจะให้ พวกเราเองคนพุทธนะฮะศาสนาพุทธช่วยกัน ทนุบำรุงศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาประจำชาติ
อือฮึ
นะครับชาวพุทธต้องออกมาเรียกร้องต้องมาลงคะแนนให้พรรคพลังสังคมใหม่ครับ
อือฮึ
ในเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วท่านจะได้สสเข้าไปแก้กฎหมายในสภานะถ้าท่านไม่มีนักการเมืองสายพุทธเข้าไปท่านไม่มีทางที่จะแก้เรื่องพุทธศาสนาได้ครับ
อือฮึ ที่บอกว่าจะตั้งกระทรวงพุทธศาสนาทุกวันนี้สำนักพุทธยังทำงานไม่พอใช่ไหมแสดงว่า
มันยังไม่พอพอสสำนักงานพุทธวันนี้นะ
อือฮึ
คอยสังเกตจับผิดพระสงฆ์อย่างเดียว
อือฮึ
นะฮะ
อือ
ไม่ได้ในปกป้องพระพุทธศาสนาเลย
ไม่ได้ส่งเสริม
ไม่ได้ส่งเสริม
ค่ะ
คอยจับผิดพระองค์นั้นองค์นี้ทำบ้าง แล้ว ทุกวันนี้มันยังมีพระปลอมอีกนะ
อือฮึ
คนที่มาทำลายศาสพุทธศาสนา บวชเป็นพระห่มผ้าเหลืองเข้ามา แต่ว่าไม่ใช่พระจริงเขาเพื่อมาทำลายศาสนา
อือฮึ อือฮึ
เราก็เห็นในข่าวทีวีออกมาตลอดนะฮะ
อือฮึ
ช่วงนี้เราน่าจะ มาปกป้องกันจริงๆนะฮะถ้าเราไม่อนุรักษ์
ค่ะ
พุทธศาสนา ของเรามันก็จะหายไป
อือฮึ
คนไทยเราก็อยู่ไม่ได้ครับ
อือฮึ
ทุกวันนี้เรามาอยู่ สองพัน กว่าปี ทุกวันก็มีความทุกข์ก็เข้าไปหาพระ ไปที่พึ่งทางพระทางใจ
อือฮึอือฮึอือฮึ
นะฮะ มีอะไรที่ไม่สบายใจ
อือฮึ
นะทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรขึ้นอะไรก็ต่างๆงานศพงานอะไรก็ต้องอาศัยพระมาสวด แต่ว่า ชาวพุทธเราจะนิ่งเฉยมากไป ไม่ได้ใส่ใจ นะเชิญครับ ยังไงมาร่วมกันเลือกพรรคพลังสังคมใหม่ครับ
ค่ะขอขออนุญาตถามในส่วนของเอ่อพี่น้องประชาชนเฝ้ารอฟังนโยบายเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ตอนเอ่อแล้วนอกจากผู้สูงอายุแล้วเห็นบอกว่าจะมีช่วยผู้พิการผู้ด้อยโอกาสช่วยประกาศอีกสักนิดได้ไหมคะว่าสร้างความเชื่อมั่นว่าก้าวต่อจากนี้ผู้สูงอายุจะเข้าถึงไม่ว่าสวัสดิการโอกาสต่างๆให้กับเขาแล้วก็เอ่อผู้พิการผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้นนะคะ เอ่อ
คือคือผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสผู้พิการเนี่ยนี่นะฮะมันก็มาเข้าในระบบ สามพัน บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะฮะแต่ทางพรรคเรายังมีที่จะ ตั้ง กองกองทุนนะ กองทุนส่งเสริม ผู้สูงอายุและผู้พิการนะผู้ด้อยโอกาสนะครับเราตั้งใจเราจะทำ หลายๆอย่างฮะหรือถึงว่า ผู้สูงอายุในประเทศไทยเราตอนนี้ เป็นเข้าเป็นยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถ้าว่าเราไม่มีอะไรมารองรับไว้ ผู้สูงอายุท่านก็มีประสบการณ์มาเยอะ เราไปตั้งสภาผู้สูงอายุก็ได้ เพื่อมาถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เขามีมาให้คนรุ่นหลังได้นะครับ ให้ผู้สูงอายุอยู่แบบสบาย มีเงินจ่ายไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไร นะฮะลูกหลานก็ไปทำงานไม่ต้องห่วงพ่อแม่อยู่บ้าน มีเงินใช้อยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอ